นี่อันนี้นะคะนี่รอจัดส่งเหมือนกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ สวยๆนะคะเนี่ย อันนี้ก็เป็นพลักษ์ค่ะท่านผู้ชมสวยมากค่ะอันนี้จะไปอยู่หาดใหญ่แล้วนะคะอันนี้พลักษ์ อันนี้ชายชนอันนี้จะไปอยู่ชัยภูมินะคะท่านผู้ชม นี่ จะไปอยู่ชายชัยภูมิ อันนี้มัคควานรังสรรค์จะไปอยู่หาดใหญ่นะคะอันนี้ท่านผู้ชมค่ะ สวยมากดูดิ รอจัดส่งนะคะกำลังแพ็คนี่แพ็คเราก็จะทำแบบนี้นะคะท่านผู้ชม ใส่กระถางแบบนี้แล้วก็ซีลนะคะแล้วก็ทำแบบนี้แล้วเราเสร็จแล้วเราก็จะ เสร็จแล้วเราก็จะห่อกระดาษเป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชม แพ็คกระดาษใส่ลงไปข้างในอีกทีหนึ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่ เราก็จะทำเป็นแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะอันนี้จะไปจังหวัดตากนะคะท่านผู้ชม นี่อันนี้ก็จะไปจังหวัดตากเหมือนกัน เรามาดูนี่นะคะท่านผู้ชมนี่ นี่นะคะ จัดส่งให้ลูกค้าค่ะท่านผู้ชมเราก็จะแพ็คกันเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่ อันนี้ก็รอจัดส่งเหมือนกันนะคะอันนี้อันนี้จะไปที่ปทุมธานีนะคะนี่ นี่ ไปที่ปทุมธานี <laughs> นี่แพ็คแบบนี้นะคะท่านผู้ชมคะ นี่ก็แพ็คแบบนี้ ใส่กระดาษลงไป ลูกค้ามักจะถามนะคะว่าเอ๊ะแพ็คกันแบบไหนนะคะท่านผู้ชมนี่มาดูเลยค่ะนี่ แพ็คแบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็ซีลค่ะท่านผู้ชม เสร็จแล้วเราก็ซีลแบบนี้นะคะ นี่ปิดไว้แบบนี้ค่ะกันดินเขาร่วงนะคะท่านผู้ชม นี่ แบบนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะนี่ แบบนี้ค่ะเสร็จแล้วเราก็ใส่ถุงนะคะกันน้ำไหลนะคะ กันน้ำไหลกันน้ำซึมค่ะท่านผู้ชม ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ นี่ เราทำแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็ได้ นี่ค่ะท่านผู้ชมก็ซีลแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะห่อกระดาษเหมือนอันนี้นะคะท่านผู้ชม นี่เสร็จแล้วพอเราทำแบบนี้เสร็จนะเราก็จะห่อกระดาษแบบนี้นะคะท่านผู้ชม เนี่ย
อ่าห่อให้เขาดู
เนี่ยจ้ะ ทำแบบนี้ค่ะเนี่ยเราก็ห่อแบบนี้นะคะเนี่ย นี่นะใส่กระดาษเข้าไป นี่เสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะเนี่ย เราก็จะห่อเป็นแบบนี้นะคะเนี่ยเห็นไหม <laughs> นี่แบบนี้นะคะท่านผู้ชมเสร็จแล้วค่ะ อันนี้เราจะมาอันนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์อ่าทำเซอร์ไพรส์ อ่าตานะคะขอกระดาษหน่อยพ่อ คือตาน่ะแกสั่งของมีแต่สั่งของแพงๆค่ะท่านผู้ชมค่ะทีเนี้ยเราก็จะจะทำเซอร์ไพรส์ตานะคะเป็นอ่าเหมือนเหมือนว่า
ของขวัญปีใหม่
อ่าของขวัญปีใหม่ให้ตานะคะ พ่อตัดตรงนี้เลย ตัดยาวมาถึงนี่ แกสั่งเยอะค่ะท่านผู้ชมค่ะครั้งก่อนนั้นแกก็สั่งอ่าสั่งอะไรนะพ่อ สั่งพระนารายณ์กับนางไหมนะคะสั่งไป ครั้งนี้แกสั่งทรายชนอีกทีนี้ก็จะทำเซอร์ไพรส์ลูกค้านะคะ อ่าทำเหมือนว่าสวัสดีปีใหม่ตานะคะท่านผู้ชม
เดี๋ยว ข้างล่าง พันแล้ว มาก
Merry Christmas ตานะคะ ท่านผู้ชมค่ะทำเซอร์ไพรส์เขาค่ะ ท่านผู้ชม พ่อพับพับสองอัน อ่า
มาแปะ นี่นี่ อืมสำคัญ
นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะเราทำ เราทำเซอร์ไพรส์ตาค่ะเขาอยู่จังหวัดชัยภูมินะคะตาถ้าตาเห็นอ่าคลิปนี้นะคะ หนูทำเซอร์ไพรส์ตาขอบคุณมากนะคะที่ตาอุดหนุนบอนสีหนูนะคะก็ อ่าคุยคุยถูกคอด้วยก็ว่า อ่า คิดว่าหนูเป็นหลานคนหนึ่งของตาแล้วกันถูกชะตาด้วยแล้วก็คุยถูกถูกใจหนูนะหนูทำเซอร์ไพรส์ตานะคะจังหวัดอยู่จังหวัดชัยภูมินะคะเนี่ยขอบคุณตามากนะที่อุดหนุนบอนสีหนูทำเซอร์ไพรส์ตาจ้ะ อ่า Merry Christmas นะคะตา <laughs> เสร็จแล้วเราก็ใส่ตะกร้านะคะท่านผู้ชม
เดี๋ยวไปเทียบ
นี่นะคะท่านผู้ชม ใส่ตะกร้าแบบนี้นะคะแล้วเราก็ส่งให้ลูกค้าได้นะคะท่านผู้ชมคะ ก็จะสวยๆประมาณนี้ค่ะเนี่ย ส่งไปชัยภูมินะคะ นี่นะคะหลังจากที่เราแพ็คแล้วนะคะ เราก็จับส่งแบบนี้นะคะนี่ แล้วก็ทำแบบนี้นะคะท่านผู้ชม นี่แล้วก็ใส่กล่องค่ะท่านผู้ชมคะ ใส่กล่องแบบนี้นะคะนี่ตามแบบนี้เลยค่ะนี่ทำแบบนี้ นะคะ ค่ะนี่นะคะแพ็คเราก็แพ็คเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมคะ นี่แพ็คแบบนี้เลยนะคะ หิ้วแบบนี้เลยไปส่งลูกค้านะคะวันนี้ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดกล่องแปดกล่อง แปดกล่องนะคะ ก็ประมาณ สามสิบกว่าต้นค่ะท่านผู้ชม นี่อันนี้กล่องไม่พอนะคะเดี๋ยวเราไปแพ็คที่ที่แฟลตนะ นี่ ส่งไปหลากหลายเลยนะคะท่านผู้ชมนี่ ไปเราไปส่งกันต่อเลยจ้าไปไปแฟลตกัน ค่ะก็หลังจากที่เราแพ็คของมาส่งแล้วที่แฟลตนะคะอันนี้นะคะก็นำเสนอให้ลูกค้านะคะรอรับได้เลยนะคะหาดใหญ่เพชรบูรณ์โคราชปทุมธานีจังหวัดตากนะคะ รอรับได้เลยค่ะ สวยๆแอคหน่อย
来叫爽啊！这能叫吗？
ค่ะสำหรับ ขยันเที่ยวชาแนลนะคะหลังจากที่พาท่านมาดูการแพ็คบอนสีแล้วนะคะพร้อมการจัดส่งแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยช่องขยันเที่ยวชาแนลเราไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ นี่นะคะจับส่งให้เรียบร้อยแล้วเด้อลูกค้าค่ะ